ชวนเพื่อนๆไปย้อนความทรงจำรำลึกถึงเกม Plants vs Zombies ในวัยเด็กกันอีกครั้งนะคะ เมื่อจู่ๆ EA ก็ประกาศรีมาสเตอร์เกมนี้ใหม่ในชื่อ Plants vs Zombies Replanted โดยตัวเกมนี้จะยังคงมาในรูปแบบ Tower Defense สุดคลาสสิกนะคะ การปะทะกันของพืชและซอมบี้แบบเดิมเลย โดยจะพร้อมเปิดให้เล่นในวันที่ 23 ตุลาคมนี้เฉพาะบน PC เท่านั้นนะ จากข้อมูลที่มีดูเหมือนว่า Plants vs Zombies Replanted เนี่ยเขาจะมาพร้อมกราฟิกแบบ HD นะคะ ที่อัปเกรดให้สวยขึ้น มีคอนเทนต์ให้เล่นมากขึ้นทั้งโหมด Co-op และ PvP แบบ Local และยังมีโหมดใหม่อย่าง Cloudy Day ที่จะให้เราวางแผนในการปลูกพืชและดูแลพืชชนิดต่างๆ ในพื้นที่ที่มีอย่างจำกัดนะคะ ไหนจะมินิเกมสุดคลาสสิกเนื้อหาจากเวอร์ชันแรกเนี่ยก็ขนมาให้เล่นครบอย่างแน่นอน ซึ่งเกมนี้นะคะเขาก็ยืนยันแล้วนะว่าจะมาให้เล่นในเวอร์ชัน PC ทั้งใน EA App Steam และ Epic Game Store เลย เพื่อนๆที่รอเล่นเวอร์ชันมือถือเนี่ยอาจจะต้องรอติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวลือหลุดออกมาเลยสำหรับเพื่อนๆที่รอเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็แวะมาป้ายยาเพื่อนๆคนอื่นๆกันได้นะคะ